ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ เตรียมยาดมด่วนห้าราศี รวยจนเป็นลม เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคใหญ่ มีโชคให้ชื่นใจ อันดับหนึ่ง ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ คุณจะประสบความสำเร็จได้ในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน หากวางเป้าหมายหรือแผนงานไว้ จะมีความสำเร็จ คุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยดี หากอยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ สามารถเริ่มต้นทำได้เลย โอกาสสำเร็จเกิดขึ้นแล้ว ใครที่ทำตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆอยู่แล้วก็จะมีคนคอยช่วยงาน อย่ากังวลใจไป หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้เป็นจุดเปลี่ยน การเงินของคุณจะมีหมุนเวียนมากยิ่งขึ้น หยิบจับอะไรก็รวยแน่ สำหรับชาวราศีสิงห์ สอง ชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภบอกเลยว่าธุรกิจการงานของคุณอยู่ในจุดที่มั่งคั่งร่ำรวย มีโอกาสได้ขยับขยายสาขา หรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน หากใครลังเลใจ ต้องบอกเลยว่าให้รีบลงมือทำ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม โดยเฉพาะการเงิน มีโอกาสที่จะมีเงินหมุนเวียนมากในช่วงนี้ ธุรกิจค้าขายออนไลน์ยิ่งไปได้ดี สามารถประสบความสำเร็จได้เกินคาด ชีวิตที่เคยวุ่นวายใจ หรือในเรื่องของคดีความจะหมดสิ้น คุณจะได้รับชัยชนะ จะมีแต่เรื่องดีๆ ข่าวดีเข้ามาสำหรับคุณ สาม ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎ ปัญหาต่างๆ กำลังจะหมดสิ้น แม้ว่าอุปสรรคปัญหาที่เคยมีเข้ามา หลังจากนี้จะได้รับการคลี่คลาย เป็นโอกาสดีของคุณ ที่จะได้พลิกชะตาชีวิตกันเลยทีเดียว การงานจะหลุดพ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ เรียกได้ว่างานดี เงินปัง ธุรกิจทางการเงิน เริ่มไปได้สวย มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของคุณเลยก็ว่าได้ จะมีเงินเข้ามามากมาย จนสามารถสร้างทรัพย์สินชิ้นใหญ่ได้เลยทีเดียว ชีวิตคู่ก็ถือว่าไปได้ดี คู่รักจะพาคุณเติบโตร่ำรวย ค้าขายร่วมกันดีเยี่ยม มีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านเลยทีเดียว อันดับสี่ ชาวราศีพิจิก ช่วงนี้มีโอกาสรับทรัพย์หนักจากการทำมาค้าขายเป็นพิเศษ เพราะดวงดาวรุ่งพุ่งแรง เป็นเกณฑ์มือทอง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง โชคดีไปตลอดทั้งปี แถมมีโอกาสที่ชีวิตของคุณจะพัฒนา มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน หรือคนในครอบครัว ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้โดยง่าย เพราะมีคนคอยช่วยเหลือ และอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของโชคลาภเงินทอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะประสบความสำเร็จเกินคาด ชีวิตของคุณจะมั่งคั่งร่ำรวย เพราะความมุ่งมั่นตั้งใจจะทำให้ความสำเร็จนั้นยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในราศีตุล การงานเริ่มต้นเข้าสู่ความสำเร็จจะอยู่ในจุดที่มั่นคง มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตได้อย่างหวือหวา หรือมีความหรูหรามากยิ่งขึ้น การงานของคุณนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ประคับประคอง ทำให้สำเร็จลุร่วงไปได้ด้วยดี ธุรกิจจะรุ่งโรจน์ และใครที่ทำงานประจำ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความสำเร็จสูงมาก จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดี สิ่งที่คุณคาดคิดคาดหวังจะสำเร็จไปได้ ชีวิตเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ โอกาสทองมาถึงคุณแล้ว ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ